ในทุกครั้งที่ผู้ชมกดเข้ามายังช่อง Air Superiority เราขอต้อนรับทุกคนด้วยความยินดีอย่างที่สุด เพราะที่นี่คือพื้นที่ของคนรักการขับขี่ ความแรงและเทคโนโลยีที่โลดแล่นบนท้องถนนอย่างแท้จริง และวันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่เรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังเป็นกระแสฮือฮาในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Honda Thunder สองร้อยห้าสิบ รถ Naked Sport ที่หลายคนจับตาดูตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ด้วยดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีใหม่แบบจัดเต็มและปรัชญาการออกแบบที่ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมือง การเดินทางไกลหรือการขับขี่ในสไตล์สปอร์ตที่ต้องการความว่องไว การเปิดตัวของ Thunder สองร้อยห้าสิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จึงเหมือนเป็นการประกาศศักดาของ Honda ว่าพวกเขายังคงเป็นเจ้าแห่งตลาดรถมอเตอร์ไซค์ระดับกลางอย่างแท้จริง และมีความตั้งใจจะกำหนดมาตรฐานใหม่ของสมรรถนะและเทคโนโลยีในระดับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ให้สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น เมื่อพูดถึงสิ่งที่ Honda นำเสนอว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ของ Thunder สองร้อยห้าสิบ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นดีไซน์แบบ Neo Combat Street ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสายการออกแบบของรถสปอร์ต Naked รุ่นพี่ในตระกูล X Series ซึ่งถูกปรับแต่งให้เฉียบขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่มีลายเซ็นเฉพาะรุ่นชิลด้านหน้าแนวแอโรไดนามิกที่ถูกออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงไฟท้ายแบบเลดที่ปรับรูปทรงให้เรียวคมกริบและให้ความรู้สึกทันสมัยยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนก่อนทั้งหมดนอกจากนี้ยังมีการอัปเดตเฟรมแบบใหม่ที่มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นแต่มีน้ำหนักเบาลงทำให้การควบคุมรถในโค้งหรือการเร่งออกตัวเป็นไปอย่างคล่องแคล่วและมีความเสถียรสูงยิ่งขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งยังมีระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับจูนใหม่ในทุกมิติ รองรับการขับขี่ที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ Thunder สองร้อยห้าสิบ เป็นรถที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ขับขี่ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างครบถ้วนชนิดที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องไปปรับแต่งเพิ่มอะไรให้ยุ่งยากเลย เมื่อเข้าสู่ประเด็นเรื่องราคา Honda Thunder สองร้อยห้าสิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ในตลาดไทยถูกจัดให้อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมแต่ยังคงให้ฟีเจอร์ระดับพรีเมียมเหมือนรถคลาสที่สูงกว่าทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับสาย Naked Sport ที่ต้องการรถแรง ราคาไม่แรงเกินไปและยังคงไว้ซึ่งคุณภาพผลิตระดับ Honda โดยราคาวางจำหน่ายเริ่มต้นที่หลายคนมองว่า คุ้มจนเกินคาด เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกันแล้ว Thunder สองร้อยห้าสิบ มาพร้อมเทคโนโลยีที่เหนือกว่าและการออกแบบที่ล้ำสมัยกว่าอย่างเห็นได้ชัด และยิ่งเมื่อรวมกับการรับประกันของศูนย์ Honda ทั่วประเทศด้วยก็ยิ่งทำให้ผู้ซื้อรู้สึกสบายใจขึ้นอีกระดับหนึ่ง การตั้งราคาให้แข่งขันได้ในปีนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่า Honda ต้องการยืนหนึ่งในคลาสของรถไซส์นี้จริงๆ และพร้อมจะยึดใจผู้ใช้งานทั่วไทยในระยะยาวอย่างเต็มที่ หัวใจหลักของ Thunder สองร้อยห้าสิบ แน่นอนว่าจะต้องเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ โดย Honda เลือกใช้เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ ดี โอ เอช ซี สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งได้รับการปรับจูนให้มีกำลังมากขึ้นในรอบต้นและรอบกลาง ตอบสนองไวขึ้นกว่าเดิมแต่ยังคงรักษาความทนทานตามแบบฉบับของ Honda ไว้ได้อย่างครบถ้วน การเร่งแซงในช่วงความเร็วกลางทำได้ดีเยี่ยมและให้ feel การตอบสนองที่สปอร์ตขึ้นอย่างชัดเจน แถมยังมาพร้อมเทคโนโลยีการฉีดน้ำมันแบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รุ่นใหม่ที่ทำงานอย่างแม่นยำและคงความเสถียรแม้ในสภาพการขับขี่ที่แปรปรวน ส่วนในเรื่องของแรงบิดและแรงม้าก็ถูกปรับให้สมดุลมากขึ้นในการใช้งานจริง ไม่ว่าจะใช้ในเมืองที่ต้องการความว่องไวในการลอดช่องรถติด หรือจะใช้บนทางไกลที่ต้องการความต่อเนื่องของกำลัง Thunder สองร้อยห้าสิบ สามารถจัดการได้อย่างลื่นไหลไร้สะดุด ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงในด้านสมรรถนะมากที่สุดในปีนี้โดยไม่ต้องสงสัย ระบบส่งกำลังของ Thunder สองร้อยห้าสิบ นั้นยังคงใช้เกียร์แบบ หก สปีด แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือการปรับปรุงระยะเกียร์และการตอบสนองของคลัตช์ให้เบาขึ้นและนุ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบายขึ้นแม้ต้องใช้งานในเมืองนานๆที่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ ระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ถูกนำมาใส่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ไหลลื่นและลดแรงกระชากเวลา change เกียร์ลง ทำให้ควบคุมรถในโค้งหรือเวลาลดความเร็วอย่างกระทันหันเป็นไปอย่างปลอดภัยและมั่นคงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับอัตราทดเกียร์ให้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการความเร็วและคนที่ต้องการความประหยัดในจังหวะเดินทางไกล ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันแล้วทำให้ Thunder สองร้อยห้าสิบ เป็นรถที่ไม่ว่าจะขับแบบไหนก็สามารถเข้ากันได้อย่างลงตัว ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Honda Thunder สองร้อยห้าสิบ ถือเป็นหนึ่งในโมเดลที่ทำได้ดีเกินคาดด้วยเทคโนโลยีการฉีดน้ำมันที่ฉลาดขึ้น น้ำหนักรถที่ลดลงและการปรับอัตราทดเกียร์ที่เหมาะสมกับการวิ่งในช่วงความเร็วคงที่ทำให้การทดสอบการใช้งานจริงในหลายสภาพแวดล้อมพบว่า Thunder สองร้อยห้าสิบ สามารถทำตัวเลขเฉลี่ยได้ดีมากทั้งในเมืองและนอกเมือง ในโลกจริงผู้ขับขี่หลายคนรายงานว่าตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองมักอยู่ที่ช่วงประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่และสภาพการจราจร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถ Naked Sport ระดับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี และทำให้มันเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับทั้งสายเดินทางไกลและสายใช้งานประจำวัน ที่ต้องการรถที่แรงแต่ไม่กินน้ำมันจนเกินไป การปรับจูนระบบ Smart Ignition ยังช่วยให้เครื่องยนต์ตอบสนองดีขึ้นโดยไม่ต้องสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมาก ทำให้ผู้ขับรู้สึกว่ารถมีความเป็นธรรมชาติและคาดเดาการตอบสนองได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ด้านภายในและความสะดวกสบายในการขับขี่ Honda ให้ความสำคัญกับการออกแบบแฮนด์บาร์และตำแหน่งท่านั่งที่ทำให้ผู้ขับรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ต้องก้มมากแบบรถสปอร์ต full fairing แต่ยังให้ความรู้สึกดุดันพอสมควรในสไตล์ Naked Sport เบาะนั่งแบบ สอง ตอนถูกปรับให้กว้างขึ้น และใช้วัสดุใหม่ที่ช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล ทำให้ผู้ขับและผู้ซ้อนรู้สึกสบายขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ยังเพิ่มพื้นที่ใต้เบาะเล็กน้อยสำหรับเก็บของจำเป็น เช่นเอกสารรถหรือของชิ้นเล็กๆ ระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนใหม่ช่วยลดแรงสะเทือนจากถนนขรุขระในเมืองไทยได้ดีขึ้น โดยเฉพาะโช้คหน้าแบบหัวกลับที่ตอบสนองนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงให้ความมั่นคงเวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง โครงสร้างเฟรมแบบใหม่ยังช่วยลดอาการสั่นสะเทือนในช่วงความเร็วสูงอีกด้วยทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกได้ว่ารถนิ่งขึ้นและมั่นคงขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน ระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อของ Thunder สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกอัปเกรดให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยหน้าจอ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ขึ้นที่สามารถปรับธีมการแสดงผลได้หลายรูปแบบตามสไตล์ผู้ขับขี่ รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและสามารถแสดงการแจ้งเตือนสายเรียกเข้าการนำทางแบบ Turn by Turn และข้อมูลรถได้แบบเรียลไทม์ทำให้การขับขี่สนุกขึ้นและสะดวกขึ้นในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมผ่านปุ่ม Multi Selector ที่แฮนด์ซ้ายที่ใช้งานง่ายและตอบสนองไว ทำให้ผู้ขับไม่ต้องละมือหรือก้มลงไปมองจอนานเกินไป ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยอีกระดับหนึ่ง สุดท้ายเรื่องความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Thunder สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ เอ บี เอส สอง ช่องสัญญาณการควบคุมแรงดันเบรกอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรีและระบบ Emergency Light ที่จะเปิดไฟฉุกเฉินทันทีเมื่อเบรกแรงเพื่อเตือนรถด้านหลัง ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจในทุกสภาพถนนและการขับขี่ แม้ในวันที่ฝนตกหรือถนนลื่นระบบต่างๆ เหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยโดยไม่ลดทอนความสนุกในการขับรถสปอร์ตเลยแม้แต่น้อย และยังถูกจูนให้เข้ากับเครื่องยนต์และระบบเกียร์ใหม่ได้อย่างลงตัวอีกด้วย หากมองภาพรวมทั้งหมด Honda Thunder สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือได้ว่าเป็นรถที่ Honda ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้จริงในทุกมิติ ดีไซน์ที่สปอร์ตทันสมัยเครื่องยนต์ที่แรงและตอบสนองไว ประหยัดน้ำมันกว่าที่คาดระบบเชื่อมต่อที่ล้ำยุคระบบความปลอดภัยที่ครบครันและใช้งานได้จริง และราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยาก Thunder สองร้อยห้าสิบ จึงเป็นหนึ่งในรอเรือถอถุง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่โดดเด่นที่สุดของปีอย่างแท้จริง และเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่ที่ต้องการรถดีมีสมรรถนะครบ และมือเก่าที่ต้องการรถที่ตอบสนองเร็ว คล่องตัวและดูแลรักษาง่ายสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Naked Sport ที่ลงตัวในทุกด้าน Thunder สองร้อยห้าสิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรไปลองขับด้วยตัวเองสักครั้งเพราะมันอาจเป็นรถที่ใช่สำหรับคุณโดยไม่ต้องสงสัย